สวัสดีครับพี่น้องครับลุงอุ๊ดสิพามา เฮ็ดเมนูอีสานอีสานครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ นี่คือ ดอกสังพี่น้องนี่ใบมันเป็นจั่งซี้ครับพี่น้องบางคนก็สิบ่รู้จักนะครับ ดอกสังนะครับ นี่ดอกสัง นี่ใบมันจะเป็นจั่งซี้ครับหมากสังมันจะเป็นจั่งซี้ครับนี่หมากนี่หน่วยมัน กลมๆจั่งซี้ครับข้างในมัน ก็ สามารถใส่ ต้มใส่แกงได้ครับแล้วแต่ผู้มักนะครับมักหมากสัง นะครับดอกสัง สิพามาเฮ็ดเมนูแบบอีสานอีสาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแบบอยู่บ้านๆครับบ้านนอกเราต่างจังหวัด นะครับซุบดอกสังเวลาหน้าแล้งมันบ่มีกินครับต้องหากินจั่งซี้แหละครับ หอยครับ หอยจูบไปขัวมาจั่งซี้แหละครับได้มาปึ๊บก็จะมาซุบใส่ดอกสังเนาะครับตามวิถีชีวิตบ้านเรา แต่ว่าตัวนี้ก็ได้ไปซื้อเป็นหน่วยมันมามาแกะหน่วยออกแล้วครับล้างน้ำสะอาดแล้วครับ ลุงอุ๊ดก็สิพามาซุบ ดอกสัง รอติดตามเบิ่งเด้อครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็นึ่งข้าวอยู่ครับพี่น้องนึ่งข้าวอยู่ พอข้าวสุกพุ่นละ ก็ได้ได้ต้มดอกสังครับ ต้มดอกสังสุกแล้วจั่งสิมาซุบใส่หัวหอยครับ รอชมครับพี่น้องครับ นึ่งข้าวไอฮ้วนๆพี่น้อง นู่นน่ะข้าว นึ่งข้าวใหม่ๆยามมื้อเช้าครับตามวิถีชีวิตอีสานบ้านเราครับ ครับมาเบิ่งพี่น้องนี่ดอกสัง เป็นของหากินยากนะครับปีละเทื่อนะครับพี่พี่น้อง ดอกสังมันเป็นปีละเทื่อ ได้กินปีละเทื่อวิถีชีวิตอีสานครับ สมัยปู่ย่าตายายเพิ่นพาเฮ็ดกินครับเลยจะเอามาเฮ็ดสู่พี่สู่น้องเบิ่ง นะครับดอกสัง บางพื้นที่ก็บ่ ได้กินนะครับเนาะ บ่พากันเฮ็ดกิน เป็นบางพื้นที่ครับ ตามวิถีอีสานครับ หัวหอยจั่งซี้ จิ้มแล้วจั่งซี้ครับมาใส่ซุปใส่กัน ตอนนี้ก็รอท่า ต้มนะครับต้มเปื่อยๆแล้วจั่งสิมาซุปนะครับรอท่าเบิ่งติดตามเด้อครับพี่น้องครับ ให้ต้มน้ำแล้วเนาะครับเนาะนี่แล้วก็เอาดอกสังใส่เลยครับ เดี๋ยวต้มมันเปื่อยๆก่อน แต่ว่า กินดิบก็ได้นะครับกินดิบก็ได้ กินกับป่นกินกับหยังจั่งซี้นะครับพี่น้อง กับแจ่วกับปลาแดกจั่งซี้ล่ะกินได้เลยครับพี่น้องดอกสัง ปีละเที่ยหากินยากพี่น้อง ผมให้มันเดือดๆกันจั่งสิมา ต้มน้ำออกครับพี่น้อง เดือดแล้วครับ บุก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 แล้วครับมึงพี่น้อง ต้มไฟแห้งข้าวเดียว ไฟถ่านครับ ข้าวเดียวก็เดือดแล้วครับบุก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  เหลืองแล้วครับต้มมาโดนแล้วครับพี่น้อง ต้มเป็นเหลืองซ้ำนี้นะครับพี่น้องนี่นี่เหลืองซ้ำนี้ เหลืองว่าท่านได้สุกเหลืองสุกเลยครับพี่น้องซ้ำนี้ใส่ได้แล้วครับ เดี๋ยวจะมาสุกแล้วครับ ก็เอาให้ผู้ชำนาญเช็คเบิ่งมันพอได้ไปขม พอใส่ซ้ำใดแล้ว เช็คเบิ่งก่อนนะครับ เพราะมันก็สิมีรสชาติขมจักหน่อยอยู่ ถ้าใส่มากน้อยไปนำมันก็สิขมก็เลยเก็บออกไปนำ รอเบิ่งก่อนครับ เราจะต้มมาแล้วครับวันนี้สิมาแกะ ใส่ป่นปลาดุกจักหน่อยป่นปลาเนี่ยปลาดุกตัวหนึ่งแกะเนื้อปลาดุกใส่ครก บ่มีพริกป่นนะครับบ่มีให้ได้ตำแจ่ว ส่วน ไอ้ตัวนี้ไปล้างมาแล้วครับนะครับต้มแล้วก็ล้างมาแล้วครับไอ้ ดอกสังนะครับมันจะเป็นสีแบบนี้บัดนี้ต้มแล้ว หอยก็ล้างมาแล้วเรียบร้อยครับ ตำปลาดุกใส่ ผักก็จะมีนี่แหละครับต้นหอมแน่ สะระแหน่เนี่ยตามนี้นะครับ ตำปลาแล้วก็จะใส่ ดอกสังลงไป ตำดอกสังให้มุนๆครับให้แหลกๆ เครื่องปรุงก็ธรรมดาครับเครื่องปรุงก็นี่แหละใส่พริกป่นครับ ข้าวคั่วหัวหอมผงชูรสน้ำปลาไปทีหลังน้ำปลาร้า ตำให้เข้ากัน หลังจากตำกันแล้ว หอยครับหอยใส่ ผักหอมใส่ครับ ใส่แจ่วเข้าไปครับ พริกป่นแล้วแต่มักครับแซ่บ เผ็ดน้อยเผ็ดหลาย ผงชูรสครับ ใส่หนึ่งช้อนไปเลย ข้าวคั่ว น้ำปลา น้ำปลาร้า ขาดบ่ได้ครับน้ำปลาร้า ยั่วยั่วเข้ากันครับอันนี้ ยั่วยั่วให้เข้ากันครับพี่น้อง มาเรียบร้อยแล้วซิมเบิ่งครับพี่น้องแซ่บ กวดใส่จานครับตักใส่จาน ตักใส่จาน เต็มจานอะไรเงี้ยเลยครับพี่น้อง ใส่จานเต็มเลยครับพี่น้องนี่ เลือดแซ่บบ่ครับพี่น้องมาซีมน้ำกันได้ครับพี่น้อง นี่ครับซุปดอกสัง สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพี่น้องตอนนี้ ลูกสิพามากินซุปดอกสังครับใส่หัวหอยนะครับพี่น้องอืม กินกับบักแตงนะครับบักบักแตงฝานบักแตงนะครับพี่น้องมา ซีมเบิ่งเลยพี่น้องมาซีมน้ำกัน เป็นไดข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับพี่น้อง หลังจากซุปแล้วแล้วใหม่ๆซุปดอกสัง คุยกับแม่ใหญ่พี่น้องเบิ่งเบิ่งพี่น้อง อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ หอมดอกสังพี่น้องหอม พี่น้องลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องนะ มีสมบัติเกิดน้ำพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้อง ดอกสังใส่หอย น้ำหอมดอกสังพี่น้อง ยำหัวหัวหอยปุ๊บเลยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ